ครับผมเป็นกาก้าสิทธิ์เอราวันครับ
วันนี้เจอใครเนี่ย
เจอกับเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไอ้นี่มวยในรายการนะ ไม่มีแทนนะ
ใช่ครับ
เราซ้อมอยู่ระนอง
ใช่ครับ
กี่วัน
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่า เราเป็นมวยประเภท
เขาครับ
เข่านะคู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย เห็นไหมเขาสไตล์ยังไงเขาสไตล์ไหน
เป็นครับ ถีบดีแล้วก็ดีดแค่หน้าสวยครับ
ประเดี๋ยวถ่ายรูปยัง
ยังครับ
ยังนะเขายังไม่มานะ
ใช่ครับ
เราชกมวยมันทั้งหมดกี่ครั้งละ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบ
ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนรัฐเอ่อแพ้คะแนนศิลธรรมครับ
ที่ที่นี่นะ
น่ที่สงขลาครับ
เอาวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
วันนี้ร้อย
สิบเจ็ดครับ
อันไหนดีกว่า
ร้อยสิบเจ็ดดีกว่า
ต้องคุมไหมนะกี่โลได้
มันสามสี่โลได้
ก็ประมาณนี้นักมวยนะแล้วอีกสองไฟต์เป็นไง
สองไปก็แพ้เหมือนกันครับ
แพ้แพ้มากี่ไฟต์ติดแล้ว
แพ้ไปสี่ครับ
สี่นะชกมึงนี่ในชกกรุงเทพมากี่ครั้งได้หกเจ็ดครั้งได้ไหมหรือเกิน
เกินครับ
เกินนะอ้าววันนี้มั่นใจไหมว่าต้องเกินเนี่ย
มั่นใจครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
มาสารคามครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ฝากช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับค่ำคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอโชคดีครับ
เพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เราเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
อ่า มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็เยอะเลยครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หนักไปปล่อยร้อยยี่สิบ
เอ้ยถ้าเป็นกิโลกิโล
ประมาณห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้ต้องมาเจอกับพิกาก้า ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ครับ
เคยไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูดูบ้าง
เขามวยสไตล์
มวยเขา
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
รอดูบนเวทีเลย
อ่ะก็ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้นบนเวทีเนาะ ล่าสุดต่อยไปที่
ต้องเกียรติครับ
ช่องเจ็ดไปช่องเจ็ดมาวันนั้น เป็นไงบ้าง
แพ้นอกเพชรกองฟ้า
อ๋อไปจังหวะบวกกันป่ะ แล้วเล่นหล่นเลย วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวันนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ดเนาะอ๋อวันนั้นมันกลางวัน
ครับ
วันนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ดเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็น่าจะพอดีครับ
อืมได้สอบยัง
ยังยังไม่สอบ
อ๋อคิดว่าไม่มีปัญหาเรื่องนี้เนาะ
ครับผม
ร่างอันนี้เรามาแทนไหมหรือว่ามวยมวยในรายการ
ไม่ไม่ไม่ครับ
แล้วไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
ก็สี่ห้าโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยร้อยบวกครับ
ร้อยบวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดนะ
ครับผม
อ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค